เขี้ยวก็ดี หนังก็ดี ทางกัดก็ดี แต่เวลากัดแล้วทำไมถึงแพ้เนี่ยคลิปนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากเพจปากกัดแปดริ้วเราดั้งเดิมนะ ก็ห่างหายกันไม่ได้เจอกันพักใหญ่นะครับ <coughs> อันนี้เอ่ออาจจะเสียงเบาหน่อยนะ เพราะว่าทำถ่ายอยู่ในเซเว่นนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่า เราว่าหาปลาดีนะ เขี้ยวก็ดีแหละ ทางกัดก็คือชั้นเชิงลีลาก็ดีด้วยหนังก็ดีด้วย แต่ว่าพอเราเรากัดแล้วก็ยังแพ้อยู่ มันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เราต้องบอกว่า ปลาที่เขาหาในบอลเนี่ยทุกตัวเนี่ยดีหมดแหละนะครับ <laughs> ไม่มีไหนที่ไม่ดีหรอก แต่ว่าสิ่งที่มันทำมีเหตุปัจจัยนอกเหนือจากเรื่องของเขี้ยวหนังแล้วก็ทางเนี่ยมันมีอีกหนึ่ง เรื่องของการเลี้ยง เรื่องของการเลี้ยง การเลี้ยงเนี่ยมันมีส่วนเลยแหละเออเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยเราจะดูว่า ว่าว่าใครเลี้ยงดีกว่ากันเนี่ยมันดูได้ตั้งแต่ต้นยันท้ายเลย คือถ้าคนที่เขาเลี้ยงแบบ ออกปากเร็วออกปากไวอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะกัดก่อนเปิดแผลได้ก่อนใช่ไหมอ่านั่นแหละก็คือเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง เหมือนว่าเขา control การเลี้ยงได้นะครับ หรือว่าพอเบียดเบียดไปท้ายๆ แผลเท่ากันแล้วเท่ากันแต่คนที่เลี้ยงมาดีกว่าเนี่ยเขาจะยืนระยะเขาจะยืนระยะได้นานกว่า ไม่ตกน้ำบางทีบางทีปลาจากนะอีกตัวหนึ่งตกอีกตัวลอยน้ำได้ หรืออีกตัวหนึ่ง ยังสามารถวิ่งเข้าไปแหกเหงือกได้อย่างเงี้ยนะครับ คือเขาเลี้ยงมาดี สองจิตใจเรื่องนี้สำคัญเลยปลาเนี่ยปลาสายกัดที่เขาเล่นเดิมพันกันแรงๆเนี่ย มันอาศัยแค่เขี้ยวแค่ทางกัดไม่ได้ บางตัวเนี่ยโดนกัดยับเป็นรองสองหนึ่งสามหนึ่งเลยนะครับ หรือทางใต้ก็จะเรียกว่า พันร้อยพันสามร้อยอะไรพันห้าร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันสามารถโต้โต้กลับมาแล้วกลับมาชนะได้นะครับไอ้ตัวที่แพ้เนี่ย ก็คือนำไปก่อนเลย ก็แสดงว่าเขามันเขี้ยวดีทางกัดดีมันกัดได้ก่อนแต่เรื่องจิตใจไม่ดีคือเวลาโดนโต้เจ็บบ้างยอม นะครับ อันนั้นแหละก็คือข้อที่สองนั่นคือเรื่องของจิตใจที่ที่ไม่มั่นคงไอ้เรื่องเนี้ยมันจะ มันต้องพิสูจน์กันที่ว่าเรากัดพันสองพันเนี่ยยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าอาจจะเจอตัวที่ยังไม่เก่งเท่าเรา แต่เราไปเจอแบบกัดหลักหมื่นเนี่ยเจอตัวเดินสายเนี่ยเขาก็ดีเราก็ดีนี่แหละเราจะรู้ตรงนี้นะครับ แล้วปลาที่กัดเกรดแพงๆที่เขาขายเกรดแพงๆกันนะอันนี้สำหรับตัวจริงนะแม้แต่แต่ของผมก็เหมือนกัน ถ้ากัดระดับแบบแพงๆขึ้นไปเนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่าไปเจอตัวเก่งๆเหมือนกัน แล้วเราสามารถทานมีความแข็งแล้ว เอามาเบียดเข้าชนะได้เนี่ยนั่นนั่นแหละคือก็จะมีอัพราคาขึ้นไปนะครับ คือปลาเนี่ยอยากจะให้อยากจะอันนี้บอกคนที่ว่าขายด้วยก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะขายแพงเนี่ยก็คือคงควรต้องมีจุดนี้เป็นหลักเพราะว่าคนที่เขาซื้อปลาแพงเขาก็ต้องกัดแพงด้วย นะครับสามสามเนี่ยเรื่องของกติกา กติกาเนี่ยมีผลมากนะครับ ภาคกลาง ภาคใต้ กรุงเทพแปดริ้วเพชรบุรีกติกา ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าคนที่เลี้ยงปลาที่ออกปากกัดเร็วกัดไวตั้งแต่แรกนะครับ แล้วไป ไปกัดอยู่ทางใต้อย่างเงี้ย ทางใต้เขาจะปล่อยน้ำทีเดียวแล้วไม่มีการมาเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ กัดเร็วกัดไวแต่เอาเขาไม่ลงสุดท้ายไปปลายเหี่ยว นะครับ คือก็เลี้ยงเลี้ยงให้กัดรอบต้นได้ดี แต่ไม่ได้เน้นถึงคำนึงถึงปลายน้ำ พอไปเจอที่เขาเลี้ยงแข็งๆปลายน้ำดีสุดท้ายตัวเองหมดแรงไม่สามารถซ้ำได้เขาคู่ต่อสู้ตื้นกลับมาเขาแข่งเขาเลี้ยงปลายน้ำดีเงี้ยเขาก็กลับมาชนะได้นะครับ แต่ถ้าสมมติเรามากัดแถวกรุงเทพ แปดริ้ว หรือภาคกลางหลายๆที่ กัดกัดไปสักยี่สิบนาทีเขามีการเปลี่ยนน้ำ <laughs> นั่นหมายความว่าพอรอบต้นเนี่ยกัดเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเลยนะแล้วพอท่าทำท่าตัวเองจะแผ่วคู่ต่อสู้จะโต้ได้ เขาจะเรียกเปลี่ยนน้ำ นะครับหลายๆที่มันจะมีนะให้เปลี่ยนน้ำได้ ได้คนละครั้งหรือว่าคนละสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปลาที่เลี้ยงแบบระบบ กัดท้ายๆเนี่ยเสร็จเลย ต่อให้คุณเก่งคุณแข็งพอคุณทำท่าจะโต้ได้บ้างเขาเรียกเปลี่ยนน้ำคุณคุณสะดุดคุณช็อตคุณหยุดไอตัวที่มันเลี้ยงรอบต้นเนี่ยมันก็ซัดซัดเอาซัดเอาซัดเอาอีกแล้วสุดท้ายแล้วคุณแผ่ตามไม่ทันไง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกติกาเนี่ยมีผลมากนะครับหรือบางที่เนี่ยเขามีการเรียกเทียบ มีการเรียกเทียบเนี่ยบางทีปลาเป็นรองมากๆเนี่ยเขาเรียกเทียบปั๊บตัวต่อพอโดนน้ำใหม่หยุดชะงักไปอย่างเงี้ยแทนที่จะชนะก็กลายเป็นเลิกตรงเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะต้องศึกษาว่าเออกติกาที่เราไปกัดแบบเนี้ยเราควรจะเลี้ยงปลาไปแบบไหนวางแผนกลยุทธ์ไปให้ดีว่าเออเราควรจะเลี้ยงปลาให้ให้ออกปากเรื่อยๆแล้วไปแข่งท้ายๆน้ำหรือว่าเลี้ยงปลาแบบออกปากตั้งแต่ต้นเลยนะครับอ่าอย่างเงี้ยครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องศึกษาและเป็นกลยุทธ์เลยแหละนะครับวัดผลแพ้ชนะกันได้เลย อืมนะครับ ก็อ่าฝากให้เพื่อนๆนะครับส่วนมือมือเก่าอะมือเก่าที่เขากัดในพื้นที่เนี่ยเขารู้อยู่นะครับแต่คนมือใหม่ที่เข้าไปเล่นเนี่ยผมว่าเขาก็อาจจะยังไม่รู้ตรงนี้อาจจะไปเห็นวิธีการเลี้ยงแบบคนภาคใต้เขาเลี้ยงแบบนี้แต่ตัวเองอยู่กรุงเทพ ที่มีการกติกาอีกแบบหนึ่งแล้วเราก็ไปใช้วิธีการเลี้ยงแบบนั้น มันก็เลยมาไม่เหมาะสมกับที่ที่เราเลี้ยงนะครับ วิธีการเลี้ยงดีหมดแหละแต่เราต้องเข้าใจบริบทว่าแต่ละที่เนี่ยเขาเลี้ยงกติกาเขาแบบไหนเขาถึงมีเหตุผลที่จะต้องทำอย่างนั้นแล้วในที่ที่เรากัดอยู่เนี่ยกติกาแบบไหนเราก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ายังไงก็ก็ฝากฝากให้ลองไปศึกษาไปลองทำดูนะนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ